Nikin หลบมาหลบมา
แค่นี้เอง
มันรอหน้าเลย
ไม่เยอะเลยนะ
หนูใส่อะไรเข้าไปป๊าป๊าใส่อะไรเข้าไปคะ
ใส่เม็ด
มันพอ
mentos ลูกอมใช่ไหม
อืม
เริ่มการทดลองเราต้องมีอะไรบ้างคะ
เม็ด เป็นท้องกับ
mentos ลูกอม mentos กับอะไรคะ ไหนนานะไปหยิบห่อ mentos มาให้ดูหน่อยสิคะ
นั่นแหละอันไหนก็ได้เอามาอันหนึ่งพี่รอบ
ไหน mentos อยู่ไหน นั่นน่ะ
นี่อยู่นี่
ไหนให้โชว์หน่อยโชว์ mentos หน่อย
อยู่ที่ปาก
อ้าวอยู่ที่ปากหนูเหรอ นานะกินแล้วเหรอ
กินเข้าไป
เอ๊ะ
อิว
ไหน mentos เป็นยังไงเป็นอย่างนี้
กดลงไปนิดนึง กดลงไปเลยลง
เมนทอสแล้วเรามีอะไรคะ
ปากกันวะ
coke
เอาแล้วนะ
มี coke มี mentos อ่ะหลบหลบหลบ นะหลบหลบเอ้าเอ้าเอ้า กระเด็นเลยอ่ะ โดนลูกหรือเปล่า
โดนนะ
โดน ไม่กิน
หนูไม่โดน
ป๊าป๊าแกล้งหรือเปล่า
หนูก็ไม่โดน
เออ ทำไม mentos มันทำให้โคกระเด็นคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ป๊าป๊า ไหนป๊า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 บอกลูกหน่อยทำไมมันทำให้กระเด็นอ่ะ
ป้าก็ไม่รู้
ฮะ
ก็น้ำมันฉีด
ตกใจหมดเลย
ไม่อยากให้แม่ได้ใส่ขวดเล็กด้วย
นิคินถือไว้เหรอ
เอาสิ พี่ถือไว้
กินไป
ระวังมันโดนหน้า
นี่เกเททำไมเล่า
นิคินเราจะทดลองนิคินเทโค้กทำไม
เอาขวดมาหยิบขวดมา
กลัว กลัว
เขาบอกว่าใน mentos อ่ะมันจะมีเจลาตินเคลือบอยู่ไหนหนูดูเม็ด mentos สิ ผิวมันขรุขระแล้วมันทำปฏิกิริยากันอะไรรู้ปะ CO2
เอามาเอาใส่นะ
สารใน coke
เอาแค่ นี่แค่หนึ่งอันก็สองอัน
ใส่คนละสองอันเลยนึง
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายหน่อย
เราใส่หนึ่งอันได้ไหม
ได้
หนึ่งอันก็เป็นสาม เอาสามอันก็พอนี่
เอาเร็วๆสิใส่
เอาพอหนึ่งอันก็พอหนึ่งอันก็พอนี่เปลี่ยน
อ่ะเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามเร็วๆเร็วๆ
เร็ว daddy ไป
ปิดไว้เดี๋ยวมันระเบิดนะ
นิดเดียว
เอาแล้วมาเดี๋ยว